สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ เรื่องที่หมอจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาบ่อยเลยค่ะ คำถามนั้นก็คือทำไมเป็นสมาธิสั้น แล้วยังเรียนดียังประสบความสำเร็จในเรื่องการทำงานได้นะคะ ก็ต้องตอบอย่างนี้ค่ะว่าการเป็นโรคสมาธิสั้นเป็นคนละเรื่องกับระดับสติปัญญา เด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นที่อาการเป็นไม่มาก สติปัญญาดีในช่วงต้นๆของชีวิตที่ยังไม่ได้มีอะไรซับซ้อน จากการที่เขามี IQ ที่ดี ต่อให้ไม่ตั้งใจเรียน ไม่ส่งงาน ไม่ได้ทำอะไร ไม่วางแผนเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะสอบได้ เพราะว่า IQ ที่ดีสามารถชดเชยการเรียนในห้องเรียน และก็อีกหลายๆอย่างได้นะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย ชีวิตมันมีความซับซ้อนมากขึ้น มันต้องมีการวางแผน การบริหารจัดการเวลาที่ดี การเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำก่อนหลัง การบังคับให้ตัวเองต้องลงมือทำสิ่งที่ไม่อยากทำให้ได้ มีตาราง มีสิ่งต่างๆ และต้องคิดถึงผลที่ตามมา จากการที่ตัดสินใจทำอะไรและไม่ทำอะไร ช่วงนั้นแหละค่ะ ก็จะเริ่มเห็นอาการของสมาธิสั้นที่เด่นชัดขึ้น อย่างคนที่เป็นสมาธิสั้น อาการไม่มาก IQ ดีเนี่ย บางครั้งเนี่ยมักจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นสมาธิสั้น ก็ตอนช่วงที่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ข้อมูลมันเยอะแยะ มีหน้าที่อะไรที่ต้องทำมากมายเต็มไปหมด อย่างเช่น ตอนเรียนมัธยมปลาย ตอนเข้ามหาวิทยาลัย หรือว่าตอนที่ทำงานไปแล้วนะคะ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีตัวช่วยอะไรอย่างอื่น ถ้าสมาธิไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำอะไรได้ไม่ดี เพราะสมาธิเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งอย่างในชีวิตของคนเรา อย่างเช่นในเรื่องของการบริหารจัดการเวลา การรับผิดชอบ การรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคนอื่น และอีกหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งการที่ป่วยเป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ย ถามว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าคนคนหนึ่งป่วยเป็นโรคสมาธิสั้น ก็ต้องอาศัยประวัตินะคะ ตั้งแต่เด็กๆ มาจนถึงปัจจุบันเลย ซึ่งการวินิจฉัยโรคสมาธิสั้นเนี่ย ก็ต้องอาศัยข้อมูลจากหลายๆแหล่งด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน โรงเรียน หรือสถานที่เด็กคนนั้นไปมีความเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ซึ่งการวินิจฉัยโรคสมาธิสั้นเนี่ย ก็จะมีอาการค่อยๆแพลมให้เห็นมาเรื่อยๆในแต่ละช่วงอายุนะคะ เกณฑ์ในการวินิจฉัยโรคสมาธิสั้นเนี่ย ก็มีเกณฑ์หลายอย่างด้วยกัน ซึ่งเราแบ่งโรคสมาธิสั้นออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆค่ะ กลุ่มแรกเนี่ยที่เรียกว่าเจ้าตัวคึกคัก หรือ Hyperactivity นะคะ เด็กก็จะมีประวัติเรื่องของซน อยู่ไม่นิ่ง อยู่ไม่สุข ยุกยิก แคะแกะเกาเขย่าขา พูดมากพูดเยอะ พูดไม่หยุด แรงเยอะแรงดี อยากทำนั่นอยากทำนี่ตลอดเวลา อยากทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็ไม่เสร็จสักอย่างนะคะ อย่างที่2ก็คือเจ้าตัว หัวร้อนหรือเจ้าตัว impulsivity นะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องใจร้อนหงุดหงิดง่าย อดทนรอคอยไม่ได้ ทำอะไรโดยไม่คิดถึงผลที่จะตามมา พูดโพง พูดแทรกนะคะ แล้วอย่างที่3เนี่ยคือเจ้าตัวเหม่อเหนื่อย หรือ inattention เนี่ย อาการก็คือถ้าต้องทำอะไรที่ตัวเองไม่สนใจ ก็จะไม่ตั้งใจ เหม่อลอย วอกแวกง่าย ทำทำหยุดหยุด ทำแล้วไม่เสร็จ หรือทำแบบลวกๆให้ผ่านขอไปที มีปัญหาเรื่องขี้ลืม ทำของหายบ่อย จัดข้าวของไม่เป็นระเบียบ แล้วก็บริหารจัดการเวลาไม่ได้ เรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำก่อนหลังไม่ได้ ดูชีวิตมีความงงๆตลอดเวลา แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเลื่อนลอยๆ ทำให้มีปัญหาต่อการใช้ชีวิตหลายด้านนะคะ ซึ่งอาการพวกนี้เนี่ยมันมักจะพบอาการในเด็ก แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยที่เป็นโรคสมาธิสั้น หรือโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยรูปแบบของอาการก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป ให้สังเกตกันอย่างนี้นะคะ ว่ากลุ่มอาการเจ้าตัวคึกคักเนี่ยพอโตขึ้นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่นั่งแคะเกา นั่งเขย่าขา กดปากกาป๊อกแป๊ก หรือชอบพูดมาก พูดเยอะ ไม่ค่อยฟังที่คนอื่นพูด มีเรี่ยวแรงตลอดเวลา ดูเหมือนจะ active creative เยอะ อยากทำนู่นอยากทำนี่ไปหมด แต่บางทีเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จอะไรเลยสักอย่างนะคะ อย่างที่2เนี่ยก็คือเจ้าตัวหัวร้อน ซึ่งมักจะเป็นตัวที่ทำให้มีปัญหาได้บ่อยเลยค่ะ เมื่อเวลาโตขึ้นไป เพราะนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ โดยไม่คิดถึงผลที่จะตามมา อย่างเช่น วีนแตก เวียง ไม่รักษาสัญญา มีปัญหา หัวร้อน ทะเลาะกับคนไปทั่ว จนมีปัญหาความสัมพันธ์กับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัว คนรัก หรือเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนที่มหาวิทยาลัยนะคะ อย่างที่3เนี่ยจะเป็นตัวที่พบเด่นมากๆ ก็คือเจ้าตัวเหม่อเหนื่อย เมื่อโตขึ้นเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่เรื่อยๆเฉยๆ ทำอะไรไม่มีเป้าหมาย ไม่วางแผน ไม่บริหารจัดการเวลา มาสายไม่ทันนัด ไม่ส่งงานกลุ่ม ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ ขี้หลงขี้ลืม ใช้ชีวิตไปอย่างไม่มีเป้าหมาย บริหารจัดการชีวิตไม่ได้ ดูไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ทั้งๆที่เขาดูออกจะฉลาดด้วยซ้ำไปนะคะ ซึ่งกลุ่มอาการพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสังเกตได้ แล้วเราจะวินิจฉัยเนี่ยเราก็ต้องซักประวัติย้อนกลับไปค่ะ ว่าตอนเด็กๆเนี่ยสมัยตอนอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเรียนรู้เรื่องหรือเปล่า มีสมาธิไหม ส่งงานครบหรือเปล่า มีปัญหาความสัมพันธ์ หรือปัญหาการจัดการเวลา หรือประวัติอื่นๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นการซักประวัติในผู้ใหญ่เนี่ยการที่ไปถามประวัติของคนรอบข้างก็อาจจะลำบากหน่อย แต่เจ้าตัวเองเนี่ยก็จะรู้ตัวค่ะ และมักก็จะเล่าอาการของโรคสมาธิสั้นเหมือนตอนที่หมอเล่าให้ฟังว่าเกณฑ์การวินิจฉัยคืออะไรบ้างตอนเด็กๆออกมานะคะ ซึ่ง การที่ผู้ใหญ่สมาธิสั้นเนี่ยถามว่าทำไมถึงโตมาเป็นผู้ใหญ่สมาธิสั้นล่ะคำตอบก็คือเพราะเขาเป็นเด็กสมาธิสั้นที่อาการไม่หายนั่นเองค่ะเพราะว่าเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นมีแค่1ใน3ที่อาการทั้งหมดจะหายไปแต่มีมากถึง2ใน3ที่อาการจะยังหลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่สมาธิสั้น2ใน3อาจจะต้องกินยาไปตลอดชีวิตก็ได้แล้วก็โรคสมาธิสั้นเนี่ยจะมีโอกาสรอดมากขึ้นถ้าเขามีตัวช่วยที่ดีมากพอค่ะมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมคนที่เป็นโรคสมาธิสั้นถึงยังเรียนดีประสบความสำเร็จในที่ทำงานอย่างเรียนดีเนี่ยก็อาจจะเช่นงานกลุ่มเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่คอยจี้มีเพื่อนคอยตามประกบมีคนคอยบอกว่าให้ทำนู่นทำนี่กระตุ้นให้เขาทำทุกอย่างตลอดเวลาโดยที่เขาไม่ต้องวางแผนอะไรเลยอันนี้เขาก็จะดูเหมือนเรียนดีแต่ว่าถ้าเราไปดูชีวิตด้านอื่นของเขาเนี่ยก็อาจจะพบว่าเขามีปัญหากับคนอื่นได้นะคะอย่างเช่นการที่มีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนเพราะเขามีตัวหัวร้อนอยู่เยอะ ส่วนในผู้ใหญ่ที่เป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าได้คู่ชีวิตที่ดีมีเพื่อนที่โอเคเพื่อนที่ทำงานโอเคชีวิตก็จะอยู่รอดได้เพราะต่อให้ไม่ทำงานก็จะมีคนคอยจี้คอยตามมีเลขาคอยเก็บตกสิ่งต่างๆให้เขาก็จะทำงานได้ดีแต่การที่แค่ทำงานได้ดีหรือเรียนได้ดีไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เป็นโรคสมาธิสั้นนะคะเราก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นๆด้วยต้องดูว่าตอนอยู่ที่บ้านเป็นยังไงบ้างหรือตอนอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับแฟนอยู่กับคนอื่นๆเป็นยังไงอย่างตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยก็อาจจะมีประวัติเรื่องแบบไม่เก็บข้าวของไม่เรียบร้อยทิ้งข้าวของเกลื่อนกลาดเรี่ยราดเต็มไปหมดขี้หลงขี้ลืมไม่ปิดน้ำไม่ปิดไฟไม่ปิดประตูนะคะลืมจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตโดนตัดค่ามือถือและอีกหลายๆอย่างที่มันทำให้ชีวิตเนี่ยมันดูแย่ๆไปได้นะคะหรือตอนที่อยู่กับคนอื่นเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นจากเจ้าตัวหัวร้อนหรือเป็นปัญหาจากความที่ไม่เอาใจใส่ทำให้ลืมนัดไปสายสัญญาอะไรไปแล้วทำตามไม่ได้หรือเวลาที่คุยกับคนอื่นแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนไม่สนใจสิ่งที่คนอื่นเขาพูดอยู่พูดแค่ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากทำนู่นอยากทำนี่ไปหมดไม่คิดลงทุนให้รอบคอบจนเกิดความเสียหายตามมาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่สมาธิสั้นหรือเด็กที่โตแล้วเนี่ยข่าวดีก็คือเรายังสามารถที่จะรักษาได้ค่ะก็คือการรักษาเนี่ยก็จะเหมือนกับการรักษาเด็กที่เป็นสมาธิสั้นเลยก็คือจะมีเรื่องของการใช้ยาที่กินเพื่อไปกระตุ้นสมองส่วนที่มันทำงานน้อยกว่าปกติให้กลับมาทำงานได้ปกติแล้วก็ร่วมกับการปรับพฤติกรรมปรับสิ่งแวดล้อมปรับการบริหารจัดการชีวิตต่างๆให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นและมีคนคอยเป็นเลขาคอยประกบเตือนก็จะสามารถใช้ชีวิตรอดได้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกก็คือคนที่เป็นสมาธิสั้นแล้ว IQ ดีเนี่ย เวลาที่เขา hyper focus กับอะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ยมันจะทำได้ดีมากๆ อาจจะมากกว่าคนปกติด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แค่เรียนดีหรือทำงานได้ดี อย่าเพิ่งตัดสินว่าไม่ใช่โรคสมาธิสั้น เพราะถ้าเป็นแล้วรักษาเนี่ยชีวิตอย่างอื่นมันก็จะดีไปด้วยนะคะ เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขึ้นกับการเรียนกับการทำงานเท่านั้น แต่มันขึ้นอยู่กับคุณภาพชีวิตด้านต่างๆด้วย อย่างเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่น ที่ก็มีความสำคัญเหมือนกัน ที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยหมอจะมาขอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยอยากเม้นอยากแชร์ ก็ได้ที่ใต้นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย